โอเค มา อ่ะ มาดูสรุปสูตรอันนี้ก็ได้ ผิด <laughs> เขียนผิด ข้อหนึ่ง conjugate มันไม่เท่ากับตัวมันหรอก มันต้อง conjugate ซ้อนกันสองตัว ตัวนี้ต้องเป็น conjugate กับ conjugate อีกทีหนึ่ง ก็คือซ้อนกันน่ะ conjugate ของ conjugate น่ะ มันจะกลับมาเท่ากับตัวมัน อ๋อแน่นอนนะครับ ก็คุณเล่นเปลี่ยนเครื่องหมายอย่างเดียวอ่ะ มึงเปลี่ยนบวกเป็นลบแล้วมึงก็เปลี่ยนลบเป็นบวก มันก็กลับมาเท่าเดิมมาแหละ เห็นไหม คุณสมบัติที่สอง เขาบอกว่า ถ้าเอาตัวมันไปคูณกับ conjugate ของมันเนี่ย จะได้เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ทำไปแล้วใช่ไหมลูก ใช่ไหม ที่เราบอกว่า เฮ้ย a บวก bi conjugate ของมันก็คือ a ลบ bi ใช่ป่ะ แล้วพอคูณออกมา อ๋อ เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ทำไปแล้วไง ใช่ป่ะ เมื่อกี้ นี่ไง ใช่ป่ะ ได้ออกมาเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองไง เออ อ่ะ เป็นคุณสมบัติที่มันภูมิใจมาก แล้วแม่งเอาไปใช้ประโยชน์เยอะอันนี้นะครับ เขาบอกว่า conjugate ของผลคูณเนี่ย แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง เนี่ย จะเท่ากับ conjugate ของ แซด หนึ่ง ลบกับ conjugate ของ แซด สอง ครับ คือมึงลบกันก่อนแล้วค่อยไปหา conjugate ก็เท่ากับหา conjugate ของแต่ละตัวแล้วค่อยมาลบกัน มีค่าเท่ากัน นะ มีค่าเท่ากัน นะครับ คือมึงจะลบกันก่อนก็ได้ หรือมึงจะหา conjugate ก่อนแล้วค่อยมาลบกันก็ได้นะครับ คูณก็เหมือนกัน ก็คือ มึงจะคูณกันก่อนแล้วค่อยไปหา conjugate หรือมึงจะหา conjugate ก่อนแล้วค่อยไปคูณ ก็ได้ค่าเท่ากัน นะ มันเป็นคุณสมบัติการกระจายอะครับ ข้อหกเขาบอกว่าถ้าเอา แซด หนึ่ง หารด้วย แซด สอง เนี่ยมันจะเท่ากับ conjugate ของ แซด หนึ่ง หารด้วย conjugate ของ แซด สอง โดยที่โดยที่ แซด สอง ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะเดี๋ยวหาไม่ได้นะครับ ข้อเจ็ด conjugate ของ z ยกกำลัง n จะเท่ากับ conjugate ของ z แล้วค่อยไปยกกำลัง n ก็คือมึงจะยกกำลังก่อน แล้วค่อยไป conjugate หรือจะ conjugate ก่อนแล้วค่อยไปยกกำลังจะได้ค่าเท่ากัน อืม อันนี้เป็นคุณสมบัติเวลาที่เอาไว้แก้โจทย์ แก้รูป อย่างเช่นมันอยู่แบบนั้นแบบนี้เดี๋ยวเราดูในโจทย์เราจะเจอนะครับคุณสมบัติพวกนี้ตอนที่เราตอนที่เราเรียนอ่ะมึงจะไปทำหาอะไรได้ แต่ไอ้พวกนี้คุณสมบัติลักษณะเนี้ยเอาไว้ใช้ประโยชน์ตอนที่เราทำโจทย์แล้วมันอยู่ในรูปที่เราต้องแปลงมันก่อน บางตัวเนี่ย ถ้าขืนยกกำลังก่อนชิบหายเลยหา conjugate ก่อนง่ายกว่า อ่าก็ใช้วิธีหา conjugate ก่อนนะครับ หรือบางตัวหา conjugate แล้วค่อยมาคูณกันหรือเอามาบวกลบกันอุ้ยแม่งง่ายกว่าเยอะ เพราะมันจะกลายเป็นเครื่องหมายคนละอันแล้วแม่งลบกันหาหมดไปอะไรเงี้ย ก็ทำก่อนนะครับก็ทำก่อน อ่ะ ลองดูโจทย์อันนี้ z เท่ากับ i ยกกำลังห้าสิบหก วงเล็บสี่ลบรูทเก้า คูณกับสามบวก สอง ไอ เออ มันยังไม่อยู่ในรูปที่ปกติถูกไหมลูก อ่า มันไม่อยู่ในรูปของตัวปกติ แต่เขาบอกให้หา conjugate ครับ ของไอ้ชุดเนี้ยทั้งชุดแปลว่าเฮ้ยมึงให้กูหาชุดนี้ใช่ป่ะ อ้าว ถ้าอย่างเงี้ย โอ้โหหาก่อน แล้วค่อยมา conjugate งั้นขอ conjugate ก่อนก็ได้ใช่ป่ะ แล้วค่อยหา เออ เพราะฉะนั้น ถ้างั้นนะถ้าสมมุติว่า เริ่มจาก i ห้าสิบหกเนี่ย จำได้ใช่ไหม ลุงเอาสี่หารเลย ใช่ป่ะ สี่ หนึ่ง สี่ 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 สิบหกพอดีลงตัวถูกไหมครับ ถ้าลงตัวมันคืออะไร มันคือ i กำลังสี่ใช่ป่ะ มีค่าเท่ากับ i กำลังสี่ใช่ป่ะ i กำลังสี่คืออะไร i กำลังหนึ่ง i กำลังสอง i กำลังสาม i กำลังสี่ i กำลังสี่ตัวนี้คือหนึ่งใช่ไหมครับ แม่งหายไปเลยใช่ป่ะ เหลืออีข้างในใช่ไหม ตัวนี้คืออะไร สี่ลบด้วย รูทของเก้าคูณกับลบหนึ่งใช่ป่ะ ก็เท่ากับสี่ลบสาม i ใช่ไหมลูก อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสามบวกสอง i ใช่ไหม ตัวหน้าคือหนึ่งใช่ไหมลูก z คือตัวนี้ใช่ป่ะ จัดให้อยู่ในรูปที่เราเข้าใจซะก่อน เดี๋ยวเละนะพอจัดให้อยู่ในรูปนี้แล้วเนี่ย เราจะคูณก่อนแล้วค่อยหา conjugate หรือจะเอา conjugate ก่อนแล้วค่อยคูณมีค่าเท่ากัน ได้ทั้งคู่นะครับ ได้ทั้งคู่ อย่างข้อนี้นี่คือแต่ละตัวของมันถูกไหมลูกถ้าเราจะหา conjugate ก่อนแล้วค่อยคูณก็ได้ ไอ้ตัวแรก conjugate ก็ยังได้หนึ่งอยู่ใช่ป่ะ เพราะเพราะ imaginary part มันเป็นศูนย์เปลี่ยนเครื่องหมายก็ไม่มีความหมาย ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสี่บวกสาม ไอ ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเริ่มเปลี่ยนเป็น conjugate แล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็นสามลบสอง ไอ ถูกไหมครับ ทันไหมอ่าหรือจะคูณกันก่อนแล้วค่อยไปกลับเครื่องหมายก็มีค่าเท่ากัน แต่ลุงกลับก่อนแล้วค่อยคูณนะครับ ตัวนี้เราก็จะได้ว่า conjugate ของตัวนี้มันก็เท่ากับสี่ สาม สิบสองใช่ไหมลูก ลบแปด ไอ บวกเก้า ไอ แล้วก็ลบเป็นบวกหกใช่ไหมอ่าออกมาก็ได้สิบแปดบวก i ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นได้แล้ว conjugate ของมันคือสิบแปดบวก i ครับทันไหมอ่าครับอืมมันต้องดูเศษไงครับอืมเศษไม่มี เศษเป็นศูนย์ก็คือ i กำลังสี่ถูกไหม i กำลังหนึ่ง i กำลังสองได้ลบหนึ่งใช่ไหม i กำลังสามได้ลบ i และ i กำลังสี่ได้หนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปก็ห้า หก เจ็ด แปดใช่ไหมไล่ไปเรื่อยๆถ้ามันลงตัวมันก็คือตัวนี้ถูกไหมครับอ่าก็คือศูนย์นั่นแหละ เศษศูนย์นั่นแหละ นะครับ อ่าโอเคครับ อ่า โอเคนะ รู้จักสังยุกต์แล้ว conjugate เราหา conjugate เป็นแล้วรู้เลยไอ้ conjugate เนี่ยแม่งไม่มีหาอะไรหรอกมันก็แค่ เฮ้ยมึงแค่กลับเครื่องหมายอะ ใช่ป่ะแค่กลับเครื่องหมายอะของ imaginary part อะ เพื่ออะไรเพื่อถึงเวลามึงเอาไปคูณกับตัวมันแล้วมันจะได้ a กำลังสองบวก b กำลังสองไง นะ โอเคนะ คราวนี้ มันมีประโยชน์อะไรมันมีประโยชน์ในการหารครับ เพราะว่า ถ้าเราหารเชิงซ้อนด้วยเชิงซ้อนเนี่ย ไม่รู้จะหารยังไง เพราะ i แม่งไม่รู้เป็นค่าอะไรไง จะหารยังไงมันหารไม่ได้ นะครับเขาบอกว่ามันหารไม่ได้ เพราะฉะนั้น วิธีทำก็คือ เอา conjugate ของตัวหารนั่นแหละมาคูณทั้งเศษทั้งส่วน เอามาคูณทั้งเศษทั้งส่วน นะ อันนี้มันเป็นวิธีทำแต่หลักการเดี๋ยวดูอันนี้นิดหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ดูหลักการนิดหนึ่งนะครับ ของการหาร อ่ะไม่มีเหรอ เฮ้ย มึงอย่ามาไม่มีดิ มึงต้องมีดิ อืม ต้องมีดิ อ่า สังยุคและการหารโอเค อ่ะอย่างข้อนี้ตัวอย่างเอาตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับเขาบอกว่า สองบวก i หารด้วย หนึ่งลบ i ถ้าเราเขียนด้วยหลักคณิตศาสตร์เราก็เขียนสองบวก i หารด้วยหนึ่งลบ i ใช่ไหมลูก แต่เนื่องจาก เฮ้ยถ้า i แม่งอยู่ข้างล่างกูไม่รู้มันคืออะไรอ่ะแล้วมันจะหารยังไงอ่ะ ทำให้มันไม่มี i สิ ทำไงอ๋อไม่ยากลุงก็คูณด้วย conjugate ของมัน ใช่ไหม ลุงคูณด้วย conjugate ของมันทั้งบนทั้งล่างอันนี้เข้ากับคูณด้วยหนึ่งมีค่าเท่าเดิมใช่ไหมลูก แต่ไอ้ข้างล่างนี้กลายเป็นอะไรครับ หนึ่งกำลังสอง หน้า a กำลังสองใช่ไหม บวก b กำลังสองใช่ไหมครับ ใช่ป่ะ ส่วนข้างบน ก็เป็นสองบวก i คูณกับหนึ่งบวก i ใช่ป่ะลูก ไอ้ข้างล่างนี้ได้สองใช่ไหมหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ข้างบนล่ะ อันนี้ก็คูณกระจายสิครับ สองบวก สอง i บวก i บวก อ่าตัวนี้เป็นลบหนึ่งใช่ไหม หารด้วยสองครับ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งใช่ไหมลูก สองลบหนึ่งเหลือหนึ่ง สอง i ก็เป็น สาม i ส่วนสอง ใช่ป่ะ อ่า ได้แล้วครับหารกันได้คำตอบเรียบร้อยแล้ว ถ้าเขียนแยกออกมาเป็น อ่า real part กับ imaginary part ก็เป็นหนึ่งส่วนสองบวกสามส่วนสอง i แบบนี้ครับ นี่ไงหารกัน ตรงไหนครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งกำลังสอง อ่า ไอตัวเนี้ย a บวก bi ใช่ไหม ตัวนี้เป็น a บวก bi อันนี้ก็เป็น หนึ่งลบ i กับหนึ่ง หนึ่งบวก i ใช่ป่ะ อ่ะเขียนให้มันชัดๆเลยครับ หนึ่ง ลบ i ครับ conjugate ของมันคือหนึ่งบวก i ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็น ออกมาจะต้องเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองใช่ไหมครับ a คืออะไร a คือหนึ่งใช่ป่ะ b ล่ะ b ก็หนึ่งป่ะ ก็หนึ่ง i ไงใช่ป่ะ a บวก bi ไง ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็นหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งกำลังสองถูกไหมครับ ไม่ใช่ i กำลังสองนะถ้า i กำลังสองมันจะกลายเป็นลบหนึ่งนะ อ่า นี่คือการหารครับเพราะฉะนั้นเราต้องหา conjugate ได้ นะเอากลับไปดูโจทย์ข้อเมื่อกี้ นะครับโจทย์ข้อเมื่อกี้ สองลบ สาม ไอ หารด้วยห้าบวก สอง ไอ ทำไง ก็เอา conjugate คูณเข้าไปทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหม conjugate ของตัวไหน conjugate ของไอตัวส่วนใช่ไหมครับ ก็เป็นคูณด้วย ห้าลบ สอง ไอ ทั้งบนทั้งล่างถูกไหมครับ อ่า ข้างล่าง ก็เป็นห้ากำลังสองบวกสองกำลังสองถูกไหมครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองอะ ใช่ไหม ข้างบนล่ะ คูณกระจายครับสิบ ลบ สี่ ไอ ลบ สิบห้า ไอ แล้วก็ บวก เป็นบวกเป็นลบหกใช่ไหม สิบลบหกเหลือสี่ใช่ไหมครับ สี่ ไอ ลบ สิบห้า ไอ เป็นลบ สิบเก้า ไอ ใช่ไหม ข้างล่างล่ะยี่สิบห้าบวกสี่เป็นยี่สิบเก้าใช่ไหมครับ อ่า อ้าวได้คำตอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น เราได้แล้วว่า อ่ะ ไม่ครับต้องแยกเป็น real part กับ imaginary part สี่ส่วนยี่สิบเก้าลบสิบเก้าส่วนยี่สิบเก้า i ครับ นี่ถึงเรียกว่าจบจริง ต้องอยู่ในรูปของ a บวก bi รูปของเชิงซ้อนครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยยังไม่เสร็จยังไม่แยกฐาน ต้องแยกฐานนะครับ เห็นไหมเขาบอกแล้วเขียนอยู่ในรูป a บวก bi นะ อ่า อ่า คูณ คูณอยู่ดีๆคูณได้เหรอ ไม่ได้ ไอ้ที่เราคูณเมื่อกี้คือคูณหนึ่งใช่ป่ะ ไอ้นี่คือหนึ่งใช่ป่ะ ชุดเนี้ย มันคือหนึ่งถูกไหมลูก เพียงแต่เราเขียนให้อยู่ในรูปนี้แค่นั้นเอง ไอ้เนี่ยไม่ได้แล้วทำไงข้อตัวอย่างที่สองเนี่ย เออแล้วจะทำไง โอ้ เรียนตั้งแต่ประถมแล้วเศษส่วนทำไง หาคอรนอใช่ไหม หนึ่งลบ i คูณกับสองลบ i ใช่ไหมลูก ไอตัวข้างบนก็เป็นสองบวก สาม i คูณกับสองลบ i ทั้งหมดนี้อ่าเรามาบวกกับอีกชุดหนึ่งก็คือลบสองบวก i คูณกับหนึ่งลบ i ใช่ป่ะอ่าถูกไหมอ่าทำไงนะ <laughs> กระจายสิครับ ตัวแรกได้สี่ลบ สอง i บวก หก i ลบเป็นบวกใช่ไหมสามใช่ไหมครับอ่าก็ สาม i คูณกับลบ i ไงตัวนี้ข้างหลังก็ได้ลบสองบวก สอง i บวก i ลบเป็นบวกใช่ไหมหนึ่งข้างล่างก็ได้สองลบ i ลบ สอง i ลบลบเป็นบวกเป็นลบหนึ่งถูกไหมครับอ่าข้างบนจัดการเลยเอาตัวเลขมาว่ากันสี่บวกสามเป็นเจ็ดลบสองเหลือห้าบวกหนึ่งเป็นหกลบ สอง i บวกสี่บวก หก i เหลือบวก สี่ i บวกห้าบวกหกบวก เจ็ด i ใช่ไหมข้างล่างครับหนึ่งลบ สาม i อ่ายังยังไม่จบเพราะมึงอ่าเพิ่งจะได้ตัวมันมาใช่ป่ะเป็นสองตัว แซด หนึ่งหาร แซด สอง คูณด้วย conjugate ของตัวล่างคือหนึ่งบวก สาม i ใช่ไหมครับทั้งบนทั้งล่างนะคูณแล้วไอ้ข้างล่างได้อะไรได้หนึ่งกำลังสองบวกสามกำลังสองถูกไหมครับไอ้ข้างบนล่ะอ่ะกระจายไปสิหกบวก สิบแปด i บวก เจ็ด i ลบ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม อ่ะ ข้างบนได้ หกลบยี่สิบเอ็ดเหลือลบสิบห้า สิบแปดบวกเจ็ดเป็นบวกยี่สิบห้า i ใช่ไหมครับ ข้างล่าง หนึ่งบวกเก้าได้สิบครับ โอเค งั้นได้คำตอบแล้ว อ่า ลบ สิบห้าส่วนสิบก็คือลบสามส่วนสองใช่ไหม บวกกับ ห้าส่วนสองใช่ไหม i ตอบแล้ว มันก็ไม่ได้ยาก ใช่ป่ะ เออ มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่า ไหนใครบอกจำนวนเชิงซ้อนโอ้โหแม่งโคตรยาก เรียนมาจนถึงหารกันแล้วก็ยังไม่เห็นมีตรงไหนยาก แค่บางทีมันงงแค่นั้นเองเพราะว่าพอ i กำลังสองแล้วแม่งกลายเป็นลบหนึ่งอ่ะใช่ป่ะ แล้วมันก็จะพลาดแค่นั้นแหละ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็ คูณไปเรื่อยๆอ่ะ เยอะก็เยอะดิเยอะสุดท้ายมันก็รวบมาจนหมดนะเนี่ย แค่นี้เยอะกูเจอเมตริกมาเยอะกว่านี้อีก <laughs> แค่นี้ไม่เยอะหรอก อืม ใช่ไหม ไม่ยากอ่ะ นะ โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้